สวัสดี สมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ผมจะมา สอนท่านสมาชิกเกี่ยวกับการต่ออายุตัวแทนออกของนิติบุคคล โดยระบบลงทะเบียนผู้มาติดต่อออนไลน์ หรือว่า Online Custom Registration ซึ่งเป็นบริการใหม่ของกรมศุลกากรที่เปิดมาตั้งแต่ราวๆครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมปี 2564 นะครับ แต่ว่า ก็คงจะมีท่านสมาชิกหลายท่านที่ใช้ตอนช่วงต้นปี 2565 นี้นะครับ อาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรที่ทำให้ยากต่อการใช้งาน ผมก็จะลองมาให้ข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านสมาชิกนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือการเตรียมความพร้อมในเรื่องการลงพวก Java หรือว่าการปรับตั้งเบื้องต้นใน ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเข้าใช้งานตัวระบบ อย่างแรกเลยก็คือไปที่เว็บของกรมศุลกากรของผู้ประกอบการ หลังจากนั้นก็เลือกตรงการขออนุญาตเป็นตัวแทนออกของนะครับ ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของนะพอกดเข้าไปก็กดเลือกตรงรายชื่อตัวแทนออกของที่ลงทะเบียนกับกรมศุลกากร แล้วก็วันหมดอายุ ท่านก็จะพบรายชื่อตัวแทนออกของที่จะหมดอายุในปี 2565 แล้วก็วงเล็บนิติบุคคลนะครับท่านสมาชิกก็โหลดรายชื่อ ณ วันที่ผมทำการอัดวิดีโอเนี้ยนะครับ เป็นวันที่ 11 พอดีเลยนะฮะ ณ วันนี้เราก็ได้ทำจดหมาย จากสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะไปทวงถามนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรายชื่อตรงนี้เนี่ยถ้าท่านดูในหน้ารายชื่อเก่าๆปี 63 หรือว่าปี 6 ท่านก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่กรมศุลกากรก็จะเผยแพร่นะครับรายชื่อของผู้ที่จะหมดอายุในปีถัดไปเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนในปีนี้เนี่ยมันล่าช้าก็เลยสร้างปัญหาให้ตัวสมาชิกของเราบางส่วนในต้นปีนี้นะครับเราก็เลยทำจดหมายทวงถามแล้วเขาก็มีการเผยแพร่ออกมา ต้องขอบคุณกรมศุลกากรนะครับ ก็กดไปนะฮะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของบริษัทตัวแทนออกของแบบนิติบุคคลนะฮะทุกรหัสเลยที่อยู่ในทะเบียนของกรมศุลที่จะหมดอายุในช่วงเวลาปี 2565 นะครับ ก็เป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วนะครับ ผมก็ขอยืมหน้าแรกมาจะเห็นว่ามันก็จะแสดง วันที่ครบกำหนด ถ้าตรงนี้เนี่ยผมให้ข้อมูลนิดนึงว่ากลุ่มนิติบุคคลที่หมดอายุปี 2564 มันได้ถูกเลื่อนการต่ออายุมา นานมากนะฮะรวมกันประมาณ แต่ว่ากลุ่มนิติบุคคลที่หมดอายุปี 2564 เนี่ยก็คือจะได้รับการเลื่อนไปจนครบกำหนดที่วันที่ 31 เดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ แต่นะฮะนิติบุคคลที่หมดอายุในปี 2565 เนี่ยนะครับจะหมดอายุที่วันครบกำหนดใน ประกาศตรงนี้เลยนะครับไม่ได้ถูกเลื่อนไปในวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะพูดง่ายๆคือ ถ้าท่าน สมาชิกเนี่ยนะฮะกิจการของท่านเนี่ยหมดอายุสถานะตรงนี้ในเดือนมกราคมเช่นวันที่ 13 ในวันที่ 14 ท่านก็จะหมดสถานะเลยนะจะถูกตัดไปเลยเพราะงั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่หลังจากที่ดูวิดีโอตรงนี้เนี่ยท่านก็ไปตรวจสอบข้อมูลของท่านนะฮะก็ดูผ่านตัวเว็บ e-tagging หรือว่าจะดูผ่านในตัวข้อมูลที่กรมศุลเขาแพร่ออกมาตรงนี้ก็ได้นะฮะสะดวกแบบไหนก็ลองไปตรวจดูนะฮะเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านเองนะครับก็ด้วยความหวังดีจากทะเบียนสมาคมทีนี้นะครับเราก็จะมาดูการใช้ตัวระบบลงทะเบียนผู้มาติดต่อออนไลน์หรือว่า Online Custom Registration เลยกดตรงนี้นะครับกดลิงก์ก็จะมาที่ตัวหน้าจอคือขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้เรากดคู่มือมาก่อนนะครับกดลิงก์ตรงนี้นะครับ เรื่องที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าท่านได้ลองอ่านคู่มือดูแล้วเนี่ยก็จะพบว่าคู่มือเนี่ยจะเขียนอยู่บนนะครับการใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ Internet Explorer เท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเช่นกันผมก็แนะนำว่าให้ท่านใช้ Internet Explorer ในการทำต่อจากจุดนี้ไปนะครับ สำหรับ การต่ออายุเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่านะฮะท่านก็อ่านเฉพาะตัวคู่มือในเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 นะครับก็คือเรื่องการติดตั้ง Java แล้วก็การ set up พื้นฐานเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการใช้ระบบนะครับตัว ลงทะเบียนผู้มาติดต่อออนไลน์นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นคู่มือการใช้ระบบโหลด2อันนี้เบื้องต้นก่อนก็ได้นะฮะแต่ว่าเนื่องจากผมทำวิดีโอตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าคงจะเข้าใจง่ายกว่าไม่ต้องไปอ่านทั้งหมดนะครับแล้วก็หลายๆส่วนก็จะเหมือนในคู่มือนั่นแหละนะฮะแต่ว่า หลังจากที่ผมลองสอบถามคนใกล้ตัวแล้วก็สมาชิกบางส่วนก็พบว่าการอ่านคู่มือก็บางทีเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะก็เลยตัดสินใจทำตัววิดีโอนี้ขึ้นมาก็กดดาวน์โหลดไฟล์เป็น PDF คู่มืออย่างอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการขั้นตอนการติดตั้ง Java นะครับผมก็ขอยืมมาจาก ตัวคู่มือของกรมศุลซึ่งเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะฮะ ขั้นแรกท่านก็กด www.java.com นะครับ กดลิงก์เข้าไปนะหรือว่าจะก๊อปลิงก์ไปใส่ตัว Internet Explorer ก็ได้นะท่านก็จะพบ ตัวดาวน์โหลด Java for Windows ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องที่ใช้โหลดนะฮะอย่าง ในหน้าจอที่ขึ้นของผมเนี่ยมันก็จะบอกว่า recommend version 8 นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็กด ตัวที่ recommend เนี่ยนั่นแหละนะครับกด agree แล้วก็ start free download กดโหลดมาก็จะพบนะครับ มันก็จะแนะนำให้เรา install ก็กด install แล้วมันก็จะขึ้นสถานะการโหลดก็รอจนเสร็จระหว่างดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะพอเสร็จมันก็จะบอกว่านะครับ successfully install Java นะเราก็กดปิดนะฮะแล้วเราก็มาที่ตัว setup Windows ของเรานะก็มากดที่สัญลักษณ์ตัว Windows เนี่ยนะครับแล้วก็พยายามหาตัว configure Java นะครับในเครื่องท่านก็ แล้วแต่เหมือนกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะฮะส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะหรือว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยน วิธีเขียนเป็น Java Configuration อะไรก็แล้วแต่นะก็ขอให้เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันนะกดเข้าไปก็จะเป็น ตัว Java Control Panel นะเราก็มากดที่ Security กดเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตัวที่ให้เรากด Edit Site List นะครับซึ่งจะเป็นการตั้งนะครับ URL ที่เราจะอนุญาตให้เราเข้าไปใช้ได้นะเพราะว่าถ้าเราเซตตรงนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ URL เหล่านี้นะครับหรือว่า address เหล่านี้เนี่ยมันก็จะคิดว่าเป็นสแปมแล้วมันก็จะบล็อกไว้นะครับเราก็ เอาตัว URL 4 บรรทัดเนี่ยนะไปกรอก add ทีละตัวนะก็ก๊อปทีละบรรทัดนะครับ กด add ท่านก็จะเห็นว่าตัว URL ทั้ง 4 ตัวเนี่ยนะครับก็มาอยู่ใน site list ของเราแล้วนะครับที่จะให้ Java มันทำงานใน address เหล่านี้ได้ ทีนี้เราออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับเราก็มากดที่สัญลักษณ์ตัว setting นะครับแล้วก็เลือก Internet Option พอกดไปเนี่ยนะฮะก็กดที่ Security นะครับแล้วก็ติ๊กเลือกตรง Trust Site นะครับ กดตรง Trust Site นี่นะแล้วก็กดตรงคำว่า Site นะครับ ต้องติ๊กคำว่า Trust Site ก่อนนะครับเพราะว่าการเข้า site ตรง ข้อ 3 เนี่ยจะหมายถึงเข้า site ที่เราติ๊กนะฮะถ้าเราติ๊กตรงอินเทอร์เน็ตมันก็จะเป็น site ของอินเทอร์เน็ตติ๊กตรง local intranet นะครับมันก็จะเข้า site ของ local intranet แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะเข้าไป ติดตั้งปรับตรงไอตัว trust site นะครับหรือว่าเป็น URL ที่เราจะเลือกเชื่อถือมันก็กดเข้าไปนะแล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ https นะครับ ตัว format นี้เลยนะฮะ registeronline.custom.go.th นะฮะซึ่งในคู่มือเนี่ยผมอ่านเจอเนี่ย มันจะเป็น HTTP ที่ไม่มี s นะฮะซึ่งมัน add ไม่ได้นะฮะก็เลยลองเติม s ดูก็ปรากฏว่ามันก็ไปต่อ เพราะงั้นเนี่ย URL ของ register online.custom.go เนี่ยก็จะอยู่ใน list ที่ตัวระบบของเราเนี่ยเราก็เชื่อถือนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คืออย่างที่บอกเน้นนะฮะว่าเซตบนตัว Internet Explorer เท่านั้นนะครับ ก็กด close ไป กดโอเคออกไปสู่ข้างนอกนะฮะ ทีนี้เราก็จะเริ่มนะฮะการใช้ระบบตัวลงทะเบียนผู้มาติดต่อออนไลน์หรือว่า Online Custom Registration นะครับ ก็แน่นอนเข้าไปที่หน้าเดิมนะฮะ โดยใช้นะฮะผมเน้นนะครับก็คือโดยใช้ตัว Internet Explorer นะถ้าท่านใช้ Chrome หรืออะไรก็คือไม่แนะนำเพราะว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้แล้วมันจะแสดงผลเป็นยังไงนะฮะการติดตั้งก็ การปรับตัว Java Configuration ผมก็ทำไม่เป็นนะครับ ผมก็ทำตามคู่มือนั่นแหละนะฮะแต่ว่าพอเจอปัญหาผมก็พยายามจะหาคำอธิบายมาให้ท่านนะก็กดตรงสมัครใช้บริการนะครับ อันนี้ผมก็เขียนเตือนตัวเองนะว่าให้ใช้ Internet Explorer เท่านั้นนะครับ พอกดเข้าไปนะมันก็จะมีตัว หน้าจอที่ให้กรอกข้อมูลพื้นฐานนะฮะก็จะมีจุดที่ผมลืมเน้นไปนะฮะก็จะต้องเป็นบริหารรหัสผู้ใช้ก็คือ user ที่ท่านเลือกได้ว่าจะตั้งเป็นอะไรนะเขาก็จะบังคับนิดนึงว่าตัวอักษรตัวแรกต้องเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะแล้วก็ประกอบด้วย ตัวเลขปนกับภาษาอังกฤษรวมกันเนี่ยเป็น 6 ตัวนะครับ ก็กรอกข้อมูลพื้นฐานของท่านไปนะครับ ก็คือ บัตรประชาชนก็จะเป็นผู้ที่ใช้งานระบบนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอำนาจลงนามของนิติบุคคลนะฮะเป็นใครก็ได้นะฮะที่ ตัวนิติบุคคลเนี่ยมอบอำนาจให้นะแต่ว่า ข้อมูลที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นข้อมูลจริงของบุคคลนั้นๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกใครนะฮะ ก็ใส่คำนำหน้า ชื่อภาษาไทยก็ใส่แต่ชื่อนะครับ แล้วก็นามสกุลก็ใส่ด้านท้ายนะแต่ว่ามี จุดที่บังคับนิดนึงก็คือตัวชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องมีตัว คำนำหน้านะเช่นคำว่า Mr. Miss Mrs. อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ นามสกุลภาษาอังกฤษนะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ต้องติ๊กเลือกนะครับในนามนิติบุคคลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ท่านกำลังต่ออายุนิติบุคคลนะครับ แล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่ของสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยก็จะเป็นนิติบุคคลซะส่วนมากนะครับ จากนั้นก็มากรอกข้อมูลนะฮะข้อมูลที่ติดต่อได้ก็คือเน้นว่าติดต่อผู้ที่ใช้งานระบบได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออีเมลก็คือต้องกรอกอีเมลที่เป็นอีเมลที่ท่านจะไปตรวจสอบตัว user กับ password ทีหลังนะฮะก็พยายามมันสำคัญก็กรอกให้ถูกนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นข้อมูลของนิติบุคคลนะครับ ก็กรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ แล้วก็เลือกประเภท ธุรกิจนะครับ เลือกเป็นบจก หจก หรือว่าอย่างอื่นก็มีให้มันก็มีให้เลือกกดเลือกอยู่นะ ส่วน ชื่อบริษัทภาษาไทยตรงนี้นะฮะก็เน้นย้ำนิดนึงว่าต้องกรอกชื่อกิจการโดยไม่มีคำว่าบริษัทนะครับ ไม่มีคำว่าจำกัด ไม่มีคำว่าหจก คือมีแต่ชื่อนะครับ เพราะว่า เราเลือกในประเภทกิจการไปแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวชื่อ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ให้เขียนเต็มรูปแบบไปนะครับ มีโค มี LTD มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็กดตรงทำรายการต่อไปนะครับมันก็จะบันทึกข้อมูลพื้นฐานไปนะครับ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ 1 เลยก็คือ ตัวสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นไฟล์รูปหรือว่าไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็ เซ็นรับรองสำเนาไปนะฮะตรงนี้เนี่ยในคู่มือมันก็ไม่ได้บอกนะครับว่า จะต้องเป็น ผู้ใช้ระบบหรือว่า ผู้มีอำนาจลงนามนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ใช้ระบบมากกว่านะครับ แต่เนื่องจากตอนผมทำ ผมก็คือผู้มีอำนาจลงนามก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะมีปัญหานะครับ ก็ ท่านลองใช้ดูว่ามันตรวจสอบหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าช่วงแรกก็คงยังไม่ได้ตรวจสอบอะไรนะ อันนี้เดาเองนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็คือหนังสือมอบอำนาจ ของนิติบุคคลให้กับผู้ใช้ระบบนะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าตัวเองเป็นผู้มีอำนาจลงนาม ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำว่า ให้ใช้เป็นตัวรูปแบบหนังสือมอบอำนาจของนิติบุคคล ซึ่งมีให้เห็นอยู่ เยอะแยะนะครับ ถ้าท่านเคยทำงานเกี่ยวกับการ ยื่นติดต่อข้อมูลของกรมศุลเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเขียนประมาณว่านิติบุคคลโดย ผู้มีอำนาจลงนามนี้มอบให้นาย A นาย B นางสาว C อะไรเงี้ยนะครับ เป็นผู้ใช้ระบบหรือว่าเป็นผู้ยื่นเอกสาร แนบนู้นแนบนี้ตามประกาศนู้นประกาศนี้ท่านก็เขียนตาม format นี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กดทำรายการต่อไปนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะนะครับ ยืนยันการสมัครใช้บริการนะท่านก็อ่านข้อตกลงนะฮะแต่ว่าตอนที่ทำ วิดีโอเนี่ยผมไม่ได้อ่านเลยเพราะรีบนะฮะก็เลยเลื่อนลงมาข้างล่างเลยก็กดว่าข้าพเจ้าได้อ่านนะซึ่งจริงไม่ได้อ่านนะครับ ก็ แต่ว่าอ่านคร่าวๆก็คือไอ้ตรงที่มัน เป็นดาวสีแดงดาว1ดวง2ดวง3ดวงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นการบอกเกี่ยวกับข้อบังคับการใช้งานอะไรเงี้ยนะฮะก็ถ้าไม่อ่านก็น่าจะทำผิดนะครับ ทีนี้สุดท้ายเลยก็คือมากรอกไอ้ตัว รหัส 6 หลักนะครับ จะประกอบด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยก็กรอกให้ถูกแบบที่เห็นนะครับ เรียงลำดับ ซ้ายไปขวานะฮะแล้วก็กด ยืนยันการ ลงทะเบียนนะครับ ถ้ากรอกถูกเนี่ย มันก็จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ว่า กรุณากดปุ่มตกลงเพื่อยืนยันการลงทะเบียนก็กดตกลงนะฮะ พอกดตกลงเสร็จนะฮะ ถ้าท่านลง Java มาอย่างถูกต้องนะฮะมันก็จะขึ้น pop up ของ Java มานะครับ เพราะว่ามันจะเรียกหาตัว CA Key Signature นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ลง Java ตรงนี้ก็จะ error ไปเลยนะครับ ก็กด I accept แล้วก็กด run เนี่ยฮะถ้าท่านไม่ได้ลง Java มันจะไม่ขึ้น web page dialog ก็ตรงนี้ก็ถ้าขึ้นมาก็คือเรียบร้อยดีนะฮะก็กด choose file นะ ทีนี้พอกด choose file นะครับ ท่านก็ต้องไปหาที่อยู่ของตัว CA key ของท่าน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านจะ วางตัว ที่อยู่ location ไว้ที่ไหนนะฮะ ถ้าท่านลืมไปแล้วหรือว่ายังไงเนี่ย ลองโทรไปปรึกษาตัว software house ที่ท่านใช้บริการอยู่นะฮะ แต่อันนี้คือ พอดีผมก๊อปมาจากที่อื่นก็เลยมาวางไว้ที่หาง่ายนะครับ ผมก็เลือกไฟล์ ซึ่งไฟล์ตัวนี้จะเป็น .p12 นะครับ หรือก็คือ CA key ลายเซ็นตัวเดียวกับตัวที่ใช้เซ็นรับรอง ก่อนส่งข้อมูลใบขนให้กรมศุลตัวเดียวกันเลยนะฮะ ถ้าท่านเป็นตัวแทนออกของอยู่แล้ว ตรงนี้ท่านมีกันทุกคนนะเพราะว่า ถ้าท่านเป็นสมาชิกของสมาคม แปลว่าเป็นนิติบุคคลที่ส่งด้วยโปรไฟล์ตัวเองนะครับ ก็คงจะมีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะหาเจอหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอกดไปเนี่ยนะฮะ ท่านก็กดเป็น password ของท่านนะครับ ก็ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าหาไม่เจอ ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงนะครับ คิดว่าคงจะต้องมีใครสักคนในกิจการรู้นะฮะลองถามไล่ดูนะ แล้วก็กด sign ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการยืนยันว่าตัวท่านเองเป็นคนที่รับรองข้อมูลที่ท่านทำมาทั้งหมดนะครับเป็นนิติบุคคลรับรองตัวเองนะครับโดย CA นิติบุคคลนะฮะ จะใช้ CA บุคคลมารับรองไม่ได้นะฮะ ก็จะเห็นขั้นตอนว่ายืนยันการสมัครเรียบร้อย เสร็จสิ้น การ สมัครขอใช้ระบบนะฮะซึ่ง พอสมัครขอใช้ระบบเสร็จแล้วนะฮะผมก็จะพูดถึงส่วนที่มาใช้ระบบแล้วนะครับ แต่แน่นอนนะฮะก่อนอื่นเลยก็ ท่านไปที่อีเมลที่ใช้ในการสมัครก่อนนะฮะมันจะต้องได้แบบนี้ฮะจากกรมศุลกากรเป็นระบบตอบกลับอัตโนมัติว่าท่านได้ user ที่สมัครซึ่งท่านเป็นคนตั้งเองนะฮะแล้วก็ตัว password ว่าเป็นอะไรนะครับก็เอา password ตรงนี้นะครับไปใช้กับหน้าตัวเมื่อกี้เลยพอ ล็อกอินเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็จะพบสถานะนะครับว่า ผู้ใช้งานเป็นใครนะครับแล้วก็ตัว ชื่อ user นะซึ่งผมคาดไว้ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนะฮะ มาเลือกตรงที่เป็นแบบคำขอต่ออายุตัวแทนออกของนะครับซึ่ง ตรงเนี้ย มันเพิ่ง อัพลิงก์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนตอนนี้ไม่มีคู่มือเขียนกับเรื่องนี้เลยนะครับ วิดีโอที่ท่านดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างแรกๆของการทำตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ ลองทำดูแล้วแล้วก็อัดวิดีโอมาให้ท่านสมาชิกดูนะซึ่งตรงนี้จะเทียบเท่ากับการกรอกในแบบคำขอของประกาศ 188/2564 พอกดเข้ามาก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของกิจการนะท่านก็ดูว่า ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะเหมือนข้อมูลล่าสุดที่อยู่ใน ข้อมูลของกรมศุลกากรหรือว่าข้อมูลที่ท่านตรวจสอบได้จากตัว e-tagging แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นการกดตรงนี้ก็จะเห็นว่าวันสิ้นสุดนะครับมันถูกปรับมาเป็น วันที่31เดือน3ปี2565แล้วแต่จริงๆเนี่ยนะครับนิติบุคคลของผมเนี่ยก็ หมดอายุในปี64เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ววันไหนนะแต่ว่ามันก็เลื่อนมาเรื่อยๆโดยไม่ต้องต่อนะครับเพราะว่า รอเรื่อง ร่างระเบียบคุณสมบัติตัวแทนออกของอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช้แล้วนะถ้ามันเปิดให้ต่ออายุแบบนี้แปลว่า ไอ้เรื่องคุณสมบัติตัวแทนออกของที่เคยเป็นที่ถกเถียงกันเนี่ยก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ใครกลัวตัวเลข 500,000 อะไรก็ไม่น่าจะ ต้องกังวลอะไรตรงนี้แล้วอันนี้ก็ถือโอกาสบอกไว้ตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นไปว่าเป็นสมาชิกของสมาคมตัวแทนออกของสมาคมใดนะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าให้เรามาเลือกนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเดิมเราไป edit อะไรไม่ได้นะครับ เรากดได้แค่ปุ่มเดียวคือไอ้ปุ่มข้างล่างเนี่ยนะทำรายการต่อไปนะฮะ แต่นะครับเขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าข้อมูลไหนเนี่ยมันไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะก็ต้องไปติดต่อที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับที่ หน่วยทะเบียนตามด่านต่างๆหรือว่าตรง กรมศุลกากรส่วนกลางนะครับ ก็กดไป ทีนี้อันนี้คือตัวอย่างของผมเองนะฮะ ผมเนี่ยเจอสถานะนี้นะการขอต่ออายุไม่สำเร็จเนื่องจากสถานะนิติบุคคลของท่านไม่ได้ดำเนินการอยู่นะฮะผมก็ตกใจนะฮะว่าแล้วพอผมไม่ดำเนินการอยู่ทุกวันนี้ที่ผมส่งข้อมูลใบขนในนามนิติบุคคลนี่คือผมทำได้ไงนะฮะ ปรากฏว่า นะครับ ผมก็ได้เดินทางไปสอบถามนะครับ หน่วยงานทะเบียนของศุลกากรเขาก็บอกว่านะครับ นิติบุคคลของผมเนี่ย ไปเช็คกับทาง DBD แล้วมันไม่เจอนะครับ หรือว่ามันมีการ clash กัน เพราะงั้นเนี่ยก็คือผมต้องเปลี่ยนวิธีการต่ออายุเนี่ยเป็นการยื่นเอกสาร แทนนะครับ ที่หน่วยบริการทะเบียนของศุลกากร เพราะงั้นเนี่ย โดยส่วนตัวของผมเองผมก็ไปยื่นที่ทะเบียนกลางที่อาคาร 120 ปีนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเสียโอกาสมากเลย เพราะว่า ผมอยากจะใช้ระบบนี้ให้เป็นนะครับ ผมก็เลยไปยืมของเพื่อนที่รู้จักกันนะครับ แล้วก็ทำให้เขานะฮะ แล้วก็ แลกกับการแคปหน้าจอพวกนี้มา เพื่อเป็นตัวอย่างให้ท่านสมาชิกนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้า มันผ่านตัวหน้าจอที่ผมไม่ได้ผ่านมานะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของพี่ท่านอื่นแล้วนะฮะ มันก็จะมาพบกับรายละเอียดของการตรวจสอบว่า ชื่อทั้งหมดของผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของเนี่ยในสังกัดเนี่ยมีใครบ้างนะฮะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสร้างความงงนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยมันบอกว่ารายชื่อผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ตรง ข้างล่างเนี่ยมันดันเขียนว่าผู้ผ่านพิธีการศุลกากร ผมก็ขอสรุปนะฮะ กลัวท่านสมาชิกจะสับสนนะครับ ว่าคำว่าผู้ผ่านพิธีการศุลกากรเนี่ย มันไม่ได้ใช้มานานแล้วนะฮะ มันไม่ได้ใช้จริงๆก็หลายปีแล้วจริงๆก่อนพรบศุลกากรปี 2560 นี่นะครับ เพราะว่ามันใช้คำว่าผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของ ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันบัญญัติคำนี้มาในพรบ ศุลกากรปี 2560 เนี่ยก็เลยอยากให้ท่านเข้าใจว่า คือคนสองแบบนี้มันเป็นคนเดียวกันนะฮะ เพียงแต่ว่าในสกีมาของกรมเนี่ยมันยังคงคำว่าผู้ผ่านพิธีการศุลกากรอยู่ เพราะว่า ผมเข้าใจว่าระบบมันมีมานานแล้วนะฮะ การมาเขียนโปรแกรมรองรับเนี่ย ถ้ามานั่งอธิบายคนเขียนโปรแกรมมันคงยากนะเขาเลยคงน่าจะคงคำเดิมไว้อยู่นะ แต่ขอให้เข้าใจว่าผู้ผ่านพิธีการศุลกากรคือผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของนะครับเป็นคนเดียวกันนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายต่างๆก็คือเขียนเป็นคำหลังทั้งหมดนะฮะ เขียนเป็นผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการออกของทั้งหมด แล้วเราตรวจสอบปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็ ถ้ามันถูกต้องก็คือดำเนินการต่อนะด้วยการกดทำรายการต่อไป พอกดเสร็จเนี่ยนะฮะ มันก็จะแสดงสถานะว่ายืนยันข้อมูลนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขข้อตกลงท่านก็ มีเวลาท่านก็อ่านดูนะฮะ ผมไม่อ่านผมรีบมากเลยนะ เพราะว่า พูดตรงๆเลยมีสมาชิกโทรมาสอบถามหาข้อมูลแล้วก็โวยวายที่สมาคมค่อนข้างเยอะนะ ผมถ้าไม่รีบทำวิดีโอให้เสร็จก็งานมันจะพอกดินพอกหางหมูมากเลยนะ ก็เลยขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยฮะ ก็ พิมพ์รหัสยืนยันที่เห็น6หลักเนี่ยนะฮะ แล้วก็กดข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็กดยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ก็มันก็จะขึ้น Java ตัว pop up ขึ้นมาเหมือนเดิมนะก็กด I accept แล้วก็มันก็จะขึ้นตัว web page dialog เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะฮะวิธีการก็เหมือนเดิม กด choose file ครับ แล้วก็ไปหาตัว CA key นะครับทำเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับเพราะว่าพูดง่ายๆคือมันเป็นการอนุมัติว่าท่านจะทำในสิ่งที่กำลังกดเมื่อกี้จริงๆโดยตัวท่านนะฮะเพราะว่าถ้าเป็น ระบบอื่นก็จะเป็นการยื่นเอกสารใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นลายเซ็น signature ของนิติบุคคลนะครับ ก็ กด password แล้วกด sign มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ มาบอกว่าไอ้ที่เราต่ออายุเนี่ยน่าจะสำเร็จแล้วพอกดปิดตัว dialog ไปมันก็จะขึ้นนะครับตัว สถานะที่ หน้าจอ Online Custom Registration ว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเสร็จแต่ก็ยังกลัวใช่ไหมเราก็ต้องไปตรวจสอบสถานะการต่ออายุด้วยระบบ e-tagging นะครับ ก็เข้าไปดูนะฮะ ท่านก็จะพบว่า ตัวสถานะตัวแทนออกของเนี่ยที่ตอนแรกมันเป็นวันที่31เดือน3ปี2565เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น2568แล้วนะครับก็แปลว่ามันน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วถ้าท่านสมาชิกฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ทำตามผมมาเนี่ยแล้วมันได้ตามที่วิดีโอนี้บอกนะครับก็ยินดีกับท่านด้วยนะท่านได้ต่ออายุด้วย Online Custom Registration สำเร็จแล้วนะซึ่งเป็นระบบใหม่ของกรมศุลผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีท่านที่ประสบปัญหาใดๆบ้างนะถ้าท่านสะดวกนะครับพบปัญหายินดีจะให้ข้อมูลนะครับว่าถ้าแม้กระทั่งท่านทำสำเร็จก็ให้ข้อมูลได้นะฮะว่าท่านเป็นสมาชิกที่ทำสำเร็จนะก็ รบกวนนะครับโทรเข้าสมาคมติดต่อน้องโบนะแล้วก็บอกว่าท่านเป็นใครนะฮะมาจากบริษัทอะไรนะฮะแล้วก็ ทำด้วยระบบไหนหรือว่าท่านติดปัญหาอะไรก็แจ้งไปที่น้องโบนะครับเราอยากได้ข้อมูลอันมีค่าของท่านนะครับแล้วก็จะได้ feedback ไปที่กรมนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณกรมศุลกากรที่พัฒนาระบบให้มันอาจจะเข้าไปติดต่อง่ายขึ้นเราไม่ต้องเดินทางหรือว่าส่งเอกสารนะเพราะว่าผมเชื่อว่านะฮะถ้าระบบนี้มันเสถียรเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ สมาชิกที่ดีใจก็คือสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดนะเพราะว่าที่ผมฟังมาเนี่ยก็มีเยอะแยะไปหมดนะอย่างเช่นเขายังคงอยากจะยื่นต่ออายุหรือว่ายื่นอะไรก็ตามเนี่ยกับที่ทะเบียนตามด่านต่างๆนะฮะแล้วก็ประสบปัญหาว่าเจ้าหน้าที่ก็อาจจะใช้ระบบไม่เป็นหรือว่า เขารับเอกสารแหละแต่ว่าเขาไม่ดำเนินการณจุดนั้นเลยนะฮะอาจจะเป็นการรวบรวมเอกสารและส่งกรุงเทพทีหนึ่งซึ่ง เท่าที่ฟังสมาชิกตามต่างจังหวัดมาเนี่ยกว่าเขาจะส่งรอบหนึ่งเขาก็ต้องรวบรวมจำนวนใช่ไหมครับไม่งั้นการส่งเขาจะมีต้นทุนสูงมากแล้ว บางทีเรื่องบางอย่างมันก็ด่วนนะครับ ถ้ารอเนี่ยบางทีเสียโอกาสเช่นการ จับคู่สัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยถ้าไม่รีบทำภายใน 2-3 วันมันก็งานเสียใช่ไหม ถ้าท่านเห็นก่อนหน้านี้มันก็จะมีทั้งการยื่นแนบ1แนบ7อะไรด้วยระบบใหม่เนี่ย ถ้ามันอนุมัติกันทั้งด้านของเราไป เพิ่ม ผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกแล้วเขาก็เพิ่มเราง่ายด้วยเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะและสมาชิกต่างจังหวัดเราก็จะแบบรู้สึกว่าในที่สุดก็คือกรมศุลก็มาแก้ปัญหาของเขาแล้วนะฮะก็ อยากจะฟังนะฮะเสียงของท่านสมาชิกนะฮะทั้งหลายแหล่ที่ใช้ระบบนี้ดูนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะฮะถ้าท่านสมาชิกมาเจอแบบที่ผมเจอก็คือการต่ออายุไม่สำเร็จแล้วประสบชะตากรรมเดียวกับผมเนี่ยคือผมไม่ได้ลืมท่านนะฮะแต่ว่าวิดีโอตรงนี้ก็คงต้องจบไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นวิดีโอหนึ่งมันก็จะยาวมากนะก็สุดท้ายแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับท่านสมาชิกสวัสดีปีใหม่ปี2565ครับผม